จุดอ่อนจากการที่ไว้ใจ คือโดนทำร้ายถ้าเสียคน จุดจบไม่รออยู่แล้วปลายทางคงรู้ว่าเป็นอย่างไร เพราะรักจึงยอม ไว้ใจ
ก็ตกใจเหมือนกันค่ะ ตกใจก็อ่ะอ๋อจริงเหรอ ก็คือมันยังไม่ได้ถึงกับแบบที่สุดไงคะ ยังไงเราก็ต้องแบบไปเจออะไรอีกเยอะอีกที่เราจะต้องทำอีก แปลงตัวเองนิดหน่อย ไปตัดผมใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนกับแบบว่าตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีเป้าหมายที่แบบว่าชัดเจนมากขึ้น เหมือนทำให้เราแบบรู้สึกว่า เออ เราต้องแบบเต็มที่กว่าเดิม เหมือนโอกาสมันใกล้เข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยมีใจให้ใครมาก่อน
ใช่ มีสองแม่
ไม่เคยอาจจะยอม
ก็คือพ่อเขามีครอบครัวนี้อยู่แล้วอะแล้วเขาก็มาแต่งงานกับแม่ ก็คืออยู่ๆเราไปอีกบ้านนึงแล้วมีพี่ชายสองคน แต่กิ่งไม่เคยถามแม่เลยนะว่าแบบอ้าวแล้วแม่ไม่รู้เหรอพ่อแต่งงานมาแล้วอะไรเงี้ย คือแบบเพราะว่ามันมีรูปแบบว่ารูปแต่งงานของแม่ทั้งสองคนอะไรเงี้ย ก็แบบเออ
ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง
มันจะมีช่วงหนึ่งประมาณสัก
ว่าจะมีความ
ป สามถึงป ห้า คือคุณพ่อเขาต้องย้ายไปอยู่ที่เชียงใหม่
ที่
กับกับอีกแม่นึงนะคะ แล้วแล้วคือเขาก็จะให้กิ่งไปด้วย ตอนนั้นนะก็จะรู้สึกแบบมีปัญหาแบบว่าทำไมอ่ะ คือบางทีแม่นี่ ทำไมอ่ะไม่อยากอยู่คนนี้แบบอยากไปอยู่กับแม่เราทำไมพ่อต้องแบบให้เรามาอยู่กับคนนี้ด้วยอะไรเงี้ย
จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิม จะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้
ก็อยากอยู่กับแม่ตัวเองแหละ แต่ว่าแต่คือเราก็ไม่ได้รังเกียจแม่คนนี้คือเราก็รักเขาเพราะเขาก็เขารักเราเหมือนลูกเขาจริงๆอะไรเงี้ย แต่คือตอนนี้พ่อกับแม่เขาก็เป็นเพื่อนกัน คือเขาก็จะโทรคอยโทรคุยเรื่องกิ่งกับน้องตลอดอะไรเงี้ย แล้วแม่อีกคนนึงกับแม่กิ่งก็คือแบบว่าคุยกันได้ เป็นเพื่อนกันได้
ไม่ว่าเมื่อไร ฉันรักเธอ โอ้
กิ่งเปลี่ยนแปลงไปมากเลยเนาะ
ค่ะ
เออ ตั้งแต่ผมเผ้าหน้าตาเสื้อผ้าแต่งตัว ดูดีขึ้นมาก
ขอบคุณค่ะ
ใครไปแนะนำให้อ่ะ
แนะนำตัวเองค่ะว่าควรจะเปลี่ยน
เออ เนาะอย่างดีเลยดูดีดู ดูเท่อะ อืม ไม่ผิดหวังเลย
จิ๋วแต่แจ๋วไอ้นี่ก็
เออเนาะใช
นะ เออคน่นี้แบบว่าดูดูดูค่อนข้างโอเคด้วยด้วยวิธีการร้องด้วยแบบเสน่ห์หรืออะไรก็ตามแล้วด้วยแบบคือทุกอย่างมันมันมันดูพอดีอ่ะ
เออ
ขอบคุณมากมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืมใจหายเหมือนกันไม่รู้จะได้หรือไม่ได้คนที่จะได้มันไม่ใช่ว่าเราจะต้องร้องดีอย่างเดียวคือมันจะต้องมีทุกอย่างที่ครบที่ที่พร้อมที่เขาเห็นว่าเรา สามารถที่จะเป็นได้อะ
คุณกิ่งเหมือนแพรพานะบุตร
แหละก็แม่อยากให้อยากให้ กิ่งก็ทำแบบดีที่สุดแล้วถึงได้หรือไม่ได้กิ่งก็รู้ว่าแม่ก็ต้องแบบว่าดีใจที่ที่ได้ทำ
และนี่คือ แปด คนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี ห้า พวกเขาจะต้องก้าวต่อไปบนเส้นทางแห่งดวงดาว แต่ใครจะได้เป็น The Star คนใหม่ของเมืองไทย คนไทยทั้งประเทศจะเป็นผู้ตัดสิน